น้องครับ แล้วน้องรู้จักพี่ไหมเนี่ยรู้จักไหมอ่ะ
รู้จักค่ะ
ใครครับ ไม่กล้าพูด
เราดู
โอ้ใครครับ
อาก้า
บัวลาน
จำไม่ หัวลาน
โอ้เขาพูดไม่ค่อยถนัดนะครับ
เราเขินน่ารักมากอ่ะ
นะ ดังมากแล้วผมดังแล้วผมดังแล้ว
นั่นนะ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ น้ำตกนะครับน้ำตกแห่งชาติ ห้วยยางนะครับนะฮะเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งของเมืองประจวบนะครับมีความสวยงามมากครับวันนี้เขาเปิดแล้วนะฮะเปิดให้เข้า บริการแล้วตั้งแต่ปิดมา3 เดือนนะครับเจอภัยแล้งนะฮะตอนนี้น้ำมานะครับแล้ววันนี้เป็นวันแม่ด้วยเขาเปิดให้เข้าฟรีนะครับ FC ก็มาเที่ยวกันนะครับนี่ฮะเดี๋ยว FC ตามผมมานะครับมาชมความสวยงามครับวันนี้มากับแขกรับเชิญอาก้าสายลุยอีกแล้วครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับเป็นวันแม่นะครับก็เปิดให้ชมฟรีนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางนะครับก็นานแล้วครับที่เขายังไม่ได้มาเปิดนะครับวันนี้มีน้ำด้วยเปิดให้ชมฟรี เราต้องถือโอกาสนี้นะครับมาเที่ยวฟรีกันนะครับ FC ครับเสียตังค์ไม่ค่อยดีหรอก
ไปกัน
ไป
เดินลงมาปุ๊บก็จะเจอนะครับเป็นลานกลางเต็นท์นะ FC นะมีห้องน้ำด้วยข้างๆเนี่ยนะฮะ
ห้องน้ำเจ้าแรกไปดูไหมสะอาดเปล่าสะอาดเป็นเจ้าแรก
นี่เขาจะเป็นนักรีวิวห้องน้ำเจ้าแรกแห่งประเทศไทยนะครับ
FC ครับ
ด้านนี้เราเข้าไปดูไฮไลท์ของเขาก่อนตามผมมานะครับ
นี่ไอ้จริงเจ้าแรกนะครับที่เราเจอ
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกศูนย์ประชาสัมพันธ์นะฮะ บริการนักท่องเที่ยวนะฮะมาก็มาติดต่อที่นี่ก่อนแต่วันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เราเข้าฟรี นะครับ FC เดี๋ยวดูนี่ครับจะมีป้ายบอกน้ำตกตรงไปนะครับ
โอ้ยเจ้าแรกแท้วะ
เจ้าแรกแท้วะ
เฮ้ย
เจ้าแรกเจอ FC ฮะ
ก็นี่เขาเป็นมัคทายกวัดถ้ำเขา
ทำคนน้อย
เออ
มาอยู่นี่เลยวันนี้มาที่นี่ครับ
เออตายอ่ะนู่นเลยนะเออคนกุยด้วยกันคนกุยบุรีมาเที่ยวอย่างนี้เลยเพราะว่าที่นี่เขาก็สวยไป
มาเจอคนคุยกันครับ นะฮะ ถ้าวันปกตินะครับผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทนะครับค่าฝากรถเท่าไหร่30ป่ะ
30 ใช่
นะแล้วก็ถ้าเป็นต่างชาตินะครับผู้ใหญ่100เด็ก50นะ ขอคร่าวๆนะฮะแล้วก็ จอดรถ30
นะครับต่างชาติ100กับ50นะครับ
ไป
FC
นะครับเป็น
แล้วก็
สถานที่ที่สวยงามอ่ะ FC ผมขอบอกนะผมไม่เคยมาที่นี่
เหมือนกันครับ
นะครับ
ไป
อ่ะตามผมมาเลยนะครับ
เอาไป
FC โซนด้านนี้นะครับก็เป็นจุดทานอาหารนะครับตรงนั้นก็มีบริการ
นะครับแล้วน้ำเนี่ย
อาหารทางด้านนู้นนะครับอ่ะหรือมาแล้วมารับประทานตรงนี้กันนะครับเนี่ยเดี๋ยว
รักดูที่ว่าน้ำเนี่ยมาจากไหน ใช่มาจากน้ำตกไหม
จากห้องน้ำมั้ง
เฮ้ย FC ครับมันมีน้ำมาแสดงว่า
นะฮะ นี่ FC
อาจจะอุ้ย
ก่อนขึ้นนะครับนะอ่านกฎของเขาก่อนนะครับห้ามอะไรบ้างเนี่ยนะอ่านนะครับมี
มีอะไรบ้าง
หลายอย่างยาคืออย่าพี่เรียนเอาง่ายๆแล้วขยะนี่นั่น
นะครับ ห้ามล่าสัตว์นะครับห้ามเครื่องดื่มห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้นะครับ FC แล้วนี่
โอ้นี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากเรามาดูต้นนี้ก่อนต้นไทรยักษ์
ห้ามนำอาหารทุกชนิดขึ้นไปบริเวณชั้นน้ำตกครับ
นะครับ นี่
FC
โอ้ต้นไทรยักษ์อ่ะ เนี่ยอายุมาหลายร้อยปีเลยเนี่ย
อ่านนี้
<coughs> วันนี้ผมยังไม่เครื่องคอยอุ้ยโอ้ต้นไทรโคตรใหญ่เลยนะครับ FC ดูขนาดของต้นใหญ่มากนะครับ โอ้สูงมากเลย FC ไปต่อตอนนี้เราก็จะเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกห้วยยางกันแล้วนะครับตามมาเลยนะครับเข้ามาก็จะมีแผนที่บอกครับเป็นชั้นๆเลยมีอะไรบ้าง นะครับ
ประวัติต้นไม้หรือว่าทุกอย่าง
อุ้ย เกี่ยวต้นไม้ว่านานาพันธุ์ว่าต้นอะไรบ้างโอ้โห FC ต้นนั้นสวยมาก ต้นนั้นสวยมากไม่รู้แต่เป็นง่ามสวยมากเลย
ต้นอะไรครับ
ตอนนี้เข้ามานี่โซนนี้
คือเหมือนบนโพรงกลางที่เราบอกกันนะ
นะดู FC ดูต้นนี้ครับ
เออใช่แล้ว เหมือนเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ
ดู FC ดูต้นไม้ต้นนั้น สวยมากเลย เห็นไหมฮะ นี่ครับตามผมมาเลยนะครับ FC นี่นะฮะ ก็จะเป็นหิน เป็นก้อนวางเรียงสลับกันเต็มครับ แต่ผมถูกใจต้นไม้ต้นนั้นมากเลยนะครับ เห็นไหม ครับเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อนะครับอ่ะอากาศตามไปเลยครับ
คือนี่อันนี้ทางเดินเนี่ยเขาน่าจะทำนะ
นี่แยกไปสองทาง
ทางเดินนี่เขาน่าจะทำขึ้นมาเองนะครับ
FC นะครับ เข้ามาเนี่ยมีต้นไม้แบบโอ้โหต้นใหญ่ๆเยอะมากเลยต้นนี้ต้นเบ้อเริ่มเลย ใหญ่มากต้นไม้ยักษ์โดยเฉพาะข้างด้านหน้านี่ เราก็จะเห็น นะครับ อาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า โอ้ยเถาวัลย์อันเบ้อเริ่มเลยนะครับ ครับเราเดินขึ้นมาก็จะเจอจุดพักตลอดนะครับ มีที่พักตลอด
โอ้แล้วมันจะเป็นเวิ้งเป็นอะไรนะ
เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มากเลย ตอนนี้เรามายังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงน้ำตกนะฮะ แต่ได้ยินเสียงแล้วด้านหน้าได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ
<laughs> อ๋อ เมื่อคืนก็ไปประจวบมานะไองานว่าวอะ
ดูทางเลย นะครับน้ำตกชั้นที่หนึ่งถึงเลยนะครับเนี่ย FC นะฮะก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะฮะ เนี่ยแล้วก็จะมีลาน โล่งๆหน่อยตรงนี้ไว้นั่ง นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยผมได้ยินเสียงน้ำแล้ว
โอ้โหชั้นหนึ่งถึงชั้นหนึ่งแล้ว
ตามไปครับตอนนี้เรามาถึงน้ำตกชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับนี่ฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ชั้นที่หนึ่งนี่เหมือนจะเป็นฝายนะครับเป็นฝายทดน้ำ ให้น้ำเป็นน้ำตกลงมานะครับแล้วก็เป็นแอ่งตรงนี้นะฮะแล้วจะมี ไหลไปเรื่อยๆเป็นโขดหินนะครับแต่ถ้าน้ำเยอะน่าจะสวยอยู่ นะครับ อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้อุดมสมบูรณ์มาก มาเดี๋ยวพา FC ขึ้นไปดูชั้นที่สองกันนะครับนักท่องเที่ยวก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ
แสดงว่ามีคนอื่นมาก่อน
ส่วนนะเดี๋ยวเดินไป นี่นะครับ
เฮ้ย
เปิดใช้นะครับให้นักท่องเที่ยว มาดูความสวยงามของธรรมชาติที่นี่กันเลยนะครับ
นั่นมีเจ้าหน้าที่อุทยาน FC ครับคือน้ำเนี่ยลึกนะครับอันตรายโอ้ยแล้วก็โปรดระวังเด็กด้วยครับ FC ครับโอ้โห นะครับ
นี่ไงชั้นที่หนึ่ง
ขนลุกเลย
ชั้นที่หนึ่งอันนี้เมื่อกี้ไม่ใช่อันนี้ก็ผมเมื่อกี้ก็ทดน้ำเก็บไว้
อ๋อเหรอ อ๋อ
อันนี้คือชั้นที่หนึ่งอยู่ด้านนี้ นะครับ FC เล่นน้ำได้ด้วย รับไหลลงไปข้างล่างนู่น นะฮะ แต่น้ำจะคุณจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่วันนี้นะน้ำเพิ่งมาดิ
คือน้ำ ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าน้ำเพิ่งมานะครับ FC ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับอาก้าเราตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น
ชั้นสองเนี่ย
นี่คือชั้น2นะครับ FC นี่ครับเป็นสไลเดอร์เลยนะฮะ
FC ครับคืนนี้ชั้นสองนะครับ FC ครับ แล้ววันนี้ก็มีนัก
ก็จะมีแอ่ง นี่คือชั้น2
ท่องเที่ยว นะครับ
แต่ไม่แนะนำให้สไลเดอร์นะฮะมองถ้าจะ บาดเจ็บได้ นะแล้วก็เด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่ควรดูแลด้วยระวังด้วยนะครับ
<laughs> ครับคนดูแลใกล้ชิดครับ FC ครับ
น้ำกับเด็กไม่คู่กันนะครับ
ไอ้เนี่ยที่เราเจอที่ ลูกพริกอะ ปกติน้ำน่าจะมาทางนี้ด้วย
มาทำไมล่ะเดี๋ยวล้น
ระวังหน่อยระวังหน่อย
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวล่วงนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ขึ้นเลยชั้นที่2มาแล้วนะครับ นี่ฮะจุดก็มีจุดนี้เป็นจุดนั่งพักนะฮะ
อุ้ย
ชั้น3มาเรียกชั้น3มาเลยเนี่ยหรือยังไม่ใช่
เดี๋ยวขออ่านเดี๋ยวชั้นที่เท่าไหร่
ตอนนี้
ระวังหินถล่ม beware of rock
เราเห็นลื่น ไปเลยไปเลยไปเลย
collapse เอ้ยตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นรับรองนะครับชั้น3 3 4นะครับ FC ตามผมมาเลย
นะครับ
โอ้ยโอ้ย FC ครับ
น้ำตกห้วยยางนะครับอยู่อำเภอทับสะแก
เฮ้ย รับ
นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เอาขึ้นตรงนี้
เย็นเย็นไม่ใช่อะไรที่เรียกมาเนี่ยเย็นมาก
ร่วงนะ อ๋อ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ FC นะฮะ
เดี๋ยวเราจะดูว่าน้ำตกเย็นไหมครับ เย็น
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นจุดเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้น้ำนิ่งนะครับเป็นแอ่ง นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่จุดอยู่ที่อะไรแล้วเนี่ย
ชั้นที่3เปล่า
เหรอตอนนี้เป็นหน้าผานะ FC นะมาดูกันตรงนี้กัน นะครับตรงนี้ก็มานั่งพักผ่อนกันตรงนี้นะครับ FC นะฮะ ระดับน้ำก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่โอ้ยตรงนู้นสวยน่าอยู่ชั้นนู้นชั้นที่ 4 3อยู่นะครับ
ตรงนี้ชั้นที่อะไรรู้ไหมครับ ชั้น 3 นะครับ
นะ
โอ้
ที่มาเที่ยวจากที่ไหนแล้วบ้างครับ
ฮะ
มาจากที่ไหนครับ
นี่ผมอยู่ประจวบอยู่สวนฟันทางขึ้นดานใน
ประจวบอ่านนะครับ
โอ้
ก้อน
อ๋ออยู่แถวนี้เอง
นี่อยู่ช่องไหนเนี่ย
ผมอยู่กุยบุรีครับ
กุยบุรีที่รัก
นี่ใช่อยู่ TikTok ด้วยใช่ปะ
อ่ะ
ใช่ครับตรงเพจกุยบุรีที่รักครับ
นี่ของผมกำลัง นี่ของผมกำลังโหลดอยู่เนี่ย
โอ
ได้
้
นะครับ FC
นะครับ FC ครับคือวันนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเขาให้ชมฟรีนะครับ
นะครับเปิด
ของฟรีเนี่ยคนก็ชอบกัน
เอากดออกก่อนออกก่อนฮะ
ลงไว้ยังโหลดไม่เสร็จ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
โอ้ นะครับ
เฮ้ยกดออกนะครับเปิดแล้วนะครับ FC นะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแล้วครับนะฮะ เชิญมาเที่ยวกันนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับน้ำตกห้วยยางนะครับอยู่อำเภอทับสะแกนะครับ FC ครับตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ชั้นที่ 4เลยนะครับ
อาก้ากุยบุรีรู้จักเหรอ
นะฮะตามผมมาเลยนะครับ โหตัวนี้สวยมากเลย อุ้ย ไป
ตรงนี้เป็นจุดนั่งพักนะ
ไปเจอจุดนั่งพักอันนี้พี่เป็นเจ้าหน้าที่ไหมครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดจุดนะครับทุกจุดเลยนะครับ FC นะครับ
แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดนั่งพักนะถ้าเหนื่อยก็นั่งถ้าไม่เหนื่อยก็ไปต่อ
พี่เดียว ตรงนี้เป็นชั้นที่4ใช่ไหม
ชั้นที่3
อันนี้คือชั้น3แล้วเขาให้ขึ้นได้กี่ชั้นครับวันนี้
5ชั้นครับ
ขึ้นได้5ชั้นนะครับ FC นะครับ ไปเราไปดูทุกชั้นเลย
เราทั้งหมดมีกี่ชั้นครับ
ทั้งหมดมี7ชั้น
มี7 ชั้นอ๋อส่งอันนั้นอาจจะอันตราย
โอ้ คงจะอันตรายนะ
โอเคไปกันต่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะครับ FC ตอนนี้เรามาเจอศาลนะครับ
พี่คือต้นนี้คือ
นะ ครับ เขาว่ามาศาลนี้แล้วเพื่อจะได้เลขมงคลกลับไปบ้าง
FC ครับเราเจอต้นตะเคียนนะครับ
<laughs> นี่ นะครับ
ตะเคียนครับ
ไปแม่ตะเคียนก่อน จะที่เจ้าทางเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาถ่ายรูปตรงนี้
โอ้ ไป
ไป FC นะครับตอนนี้เราขึ้นมาชั้นที่3นะครับดูเดี๋ยวดูความสวยงามของชั้นที่3นะครับ
น้องพี่ขออนุญาตทำนะ <laughs> พี่ขออนุญาตก่อนอ่ะ
น้องมาเที่ยว มาจากไหนนะครับ
มาจากหัวเขาค่ะ
ภูเขาอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ไหนครับ
อยู่ภูเก็ต
วงเกตวันนี้รู้ข่าวจากทางเฟซ นะฮะว่ามีการเปิดเที่ยว
เที่ยวฟรี ของชอบใช่ไหมของ
ครับเรียนที่ไหน
ฮะ
เรียนที่ไหนครับ
เรียนประชาหัวกูค่ะ
ครับโอเคเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะแพนกล้องดูไฮไลท์แล้วนะครับ นี่กว้างมากจุดที่3จะเป็นจุดที่เล่นน้ำขนาดกว้างมากนะครับ FC นะฮะ
ลองรู้จักพี่เปล่า
นี่
รู้จักพี่ไหม
แล้วจุดที่4ไปทางไหนอ่ะ
อาก้ากุยบุรีเข้าไปดูที่จับวัวบานเก่งๆ
อ๋อจุดที่4 น่าจะข้ามไปทางนู้น นะฮะ
อาก้าภู
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักดูผีเสื้อตัวนั้นนี่
เอาทีนี้ตะกี้เอาทีนี้ เอาไว้นะ
รู้จักไหมครับ
ข้ามทีละคนนะอย่าเบียดกันนะเดี๋ยวล่วง
อย่าส่วนกันนะอย่าส่วนกันเออใช่
นะครับ FC แล้วก็บอกดังแล้วเอาดิเอาดังแล้วเอาตรงนี้เลยดังแล้วโอ้ยน้ำตกดังแล้ว
ผมดังแล้วดังแล้ว
ดังแล้ว
ดังแล้วครับ
ไปเดี๋ยวเราดูชั้นที่4กัน ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับ
เจ้าแรกครับ
FC ครับต้องรีบไปครับ ระวังลื่นด้วย
เฮ้ยเราต้องให้ขึ้นหนึ่ง
นะครับตอนนี้เราขึ้นมาจะไปชั้นที่4กันนะครับแต่ว่าฝนตกต้องรีบไปนะครับ FC นะฮะตามผมมาเลยต้องรีบๆนะครับ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
นะฮะ ข้างบนก็จะเป็น ลานหินขนาดใหญ่นะใหญ่มากเลย เอาขึ้นไปดู
FC ครับผมก็พยายามจะขึ้นไปถึงชั้นที่5แล้ว
โอ้ เจอแล้ว
ก่อนที่ฝนจะตก
FC ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่4แต่เนี้ยน้ำค่อนข้างที่น้อยก็เลยมาแค่ช่องเดียว ช่องด้านนู้น นะครับเห็นไหม FC เห็นน้ำตกไหมด้านหน้าผมนู้น นะครับแต่ว่าชั้นที่5ไปทางไหนอ่ะอ้อมนู่น
ทางนี้ครับทางนี้
นะครับ FC ตอนนี้เราจะไปชั้นที่5กันนะครับตรงนี้เป็นลานหินโขดหินขนาดใหญ่มากแต่น้ำล้นน้ำเต็มน้ำต้องไหลตรงนี้ลงไปที่พักที่ชั้น3
ใช่น้ำต้องมาทางนี้
ชั้น3ที่เราเห็นข้างล่างนะครับ FC ก็เป็นชั้นที่พักน้ำและเป็นจุดเล่นน้ำขนาดใหญ่นะครับเขาเล่นน้ำกันตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูชั้นที่5ครับชั้นที่เขาให้ไปได้สุดที่ชั้นที่5นะครับตามผมมาเลยนะครับต้องลุยป่าขึ้นไปหน่อยป่าหินนะ น้องครับ น้องครับไปชั้นที่5นี่ไปไกลไหม
ไม่ไกล
ประมาณไม่ไกลมากนะครับโอเคขอบคุณมากเลย สำหรับ นะครับ FC ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจะไปชั้น5กันนะครับ แล้วก็บอกFC นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะ น้ำตกห้วยยางอยู่ที่
ใช่ครับ อำเภอห้วยยาง
ไม่ใช่อำเภอทับสแกนะครับบ้านห้วยยาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับ ตามมาเลย
บอกว่าอำเภอห้วยยาง
เฮ้ยมีเรื่องอำเภอห้วยยางอะ
เออ
อำเภอทับแก ทับตะแกไง หรือทับสแก
ลืมไปว่าเยอะ
ครับ FC เหนื่อยยังหิวยัง
เฮ้ยพอได้อะ โอ้มีนักท่องเที่ยวลงมาด้วยนะ
นี่ เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วฮะ อยู่ด้านล่างนี่เอง นะครับตรงนี้จะเป็นชันหน่อยระวังลื่นสไลด์นะครับ FC ครับเนี่ยตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงชั้นที่5นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงก่อนถึงชั้นที่5ก่อนครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่น้ำก็ไหลมาไอ้ประเภทนี้แล้วตรงนั้นอ่ะจะมีแอ่งนะครับ แอ่งน้ำอยู่น้ำใสมากนะครับแล้วมีหินก้อนใหญ่เลยนะครับแต่ตอนนี้เราเห็นป้ายชั้นที่5แล้วเดี๋ยวเราไปกันนะครับว่าชั้นที่5สวยงามแค่ไหนครับตามผมมาเลย นะครับ FC ครับตอนนี้เรามาอยู่น้ำตกชั้นที่5แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูชั้นที่5กันเป็นยังไงครับตามผมมาเลย นะครับ ระวังหินนะครับซับซ้อนไปมานะครับขอโทษนะครับ เดินตามผมมาครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะฮะ ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นที่ดัก เศษไม้อีกทีหนึ่งร่วงออกมาก็มาดักเพราะว่าหินมันจะซ้อนกันเยอะ นะครับ
มีป้ายระวังลื่นด้วย
อันนี้พอไม้มันหักมาเขาตัดทิ้งไงเนี่ย ของนี่นะครับ มีป้ายคอยบอกตลอดนะครับ สลักศิลาไว้เป็นกันลื่นครับต้องระวังด้วย FC เดี๋ยวเราจะ เซเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยดูผีเสื้อดิเฮ้ยมีปลาด้วยปลาด้วยปลาด้วย
เล่นน้ำอุ้ยมานี่ก่อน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 
ปลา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 ด้วย
นะครับเราเจอผีเสื้อด้วย
เฮ้ย
FC นี่ครับผีเสื้อเยอะมากเลย นะปลาด้วยเจอปลาชั้นนี้มีปลาด้วยมาดู FC ดูผีเสื้อตรงนี้ สวยงามมากเลยนะครับ FC นะครับแล้วชั้นนี้มีปลา นะปลาพวง ปลาพวงนี่เชื่องนะ FC สวยงามมาก นะครับ FC นะครับชั้นนี้นะครับเป็นชั้นที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ FC ดูจากผีเสื้อนี่ฮะ สีผีเสื้อค่อนข้างที่เชื่องด้วย แล้วส่วนด้านนี้คือน่าจะเป็นปลาพลวง นะครับเป็นปลาที่เชื่องอีกมากนะครับเป็นปลาที่ชอบอยู่กับน้ำตกนะเห็นไหม นะและหน้าผมก็จะเป็น น้ำตกชั้นที่5อยู่ทางด้านนู้นนะครับ อ๋อที่เขาบอกว่าขึ้นชั้น6ชั้น7ไม่ได้เพราะทางขึ้นจะไม่มีแล้ว ต้องอ้อมมันจะลำบากมากนะครับ FC ครับผมถึงแล้วครับ
ครับ FC ครับวันนี้ผมจะมาเป็นเจ้าแรกนะครับน้ำตกห้วยยางครับชั้นที่5นะครับนะที่ลงไปอาบน้ำแล้วนี่มีปลาพวงด้วย FC ครับ
น้ำใสมากครับ FC นะ นี่ปลาพวงนี่เป็นปลาที่เชื่องมาก
ทีแรกผมไม่เชื่อโอมเลยนะว่าบนเขาจะมีปลาแต่ที่ผมเชื่อแล้วครับโอมครับ
จากธรรมชาติ นะครับ ไปสำรวจน้ำดูว่าลึกแค่ไหน
อย่าลงมาแล้วเย็นมากเย็นมาก
เราดูสำรวจให้เขาก่อนจะได้
มามีลงไปเล่นตรงนั้นได้ไหม อุ้ยมามีขอเสียงปลาหน่อย
นะครับ นี่นะครับ ลงเล่นน้ำไปดูนะครับนี่ชั้นที่5นะครับเล่นน้ำได้ นะครับแล้วน้ำก็น่าจะลึกด้วย เป็นไงระดับน้ำเป็นไง
แนะนำนะครับมาถึงบูมยาลงมาเล่นนะครับเย็นมาก
เล่นน้ำลึกไหมน้ำลึกไหม
ฮะ
น้ำลึกไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่กล้าลง ไม่อ้างว้างอย่างที่คิด มาเที่ยวได้ทุกคนนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ น้ำตกห้วยยาง FC
นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นช่องเหมือนเป็นประตูสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวจะให้อาก้าแผนกล้องมาดูค่อยๆถือนะ ไปดู นะครับ FC ข้างล่างก็เป็นปลาด้วยดูปลาส่องไปเขาด้วย นะครับด้านเป็นปลาอย่าลื่นล่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง แล้วด้านหน้านู้นก็จะเป็นช่อง นะด้านหน้าเป็นน้ำตกมาเลยเป็นช่องนะครับช่องประตูเลย นะเหมือนถ้ำเลยนะกึ่งถ้ำไหม เอาดูหน่อย ไม่ นะครับ หันเข้ามาหันกล้องมานี่ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ FC นะครับก็ฝากกันมาเที่ยวนะครับน้ำตกห้วยยางนะครับ เปิดแล้วนะครับ ก็มีน้ำแล้วก็เล่นกันสบายตามที่ได้เห็นคลิปของเราเนี่ยนะครับ
ครับแล้วก็แนะนำนะครับอย่าเล่นนานนะครับเพราะว่ามันเย็นมากนะครับ
แล้วแต่คน แล้วแต่อุณหภูมิร่างกายของคนอ่ะนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ